สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการถอดสลักข่าวพบกับดิฉันจิรภา สีตาบุตรเป็นประจำอีกเช่นเคยนะคะประเด็นถอดสลักในคืนนี้ค่ะเราจะมาจับตาดูสถานการณ์การเมืองไทยกันต่อนะคะคุณผู้ชมภายหลังจากที่สภาผู้แทนราษฎรนั้นได้ผ่านกฎหมายนิรโทษกรรมในวาระ3ส่งผลทำให้มีกลุ่มผู้ชุมนุมกลุ่มต่างๆนั้นออกมาประท้วงไม่ว่าจะเป็นกลุ่มที่เราได้ติดตามข่าวสารกันมาก่อนหน้านี้ก็คือบริเวณแยกอุรุพงษ์หรือว่าที่สวนลุมพินีแล้วก็รวมไปถึงกลุ่มที่นำโดยสสจากพรรคประชาธิปัตย์แล้วก็ยังจะมีกลุ่มพี่น้องประชาชนบริเวณพื้นที่ถนนสีลมนะคะสถานการณ์เช่นนี้ค่ะรัฐบาลควรที่จะมีการรับมืออย่างไรรวมไปถึงอนาคตของการเมืองไทยต่อไปจากนี้จะเป็นเช่นไรเดี๋ยวช่วงหน้าเราจะกลับมาพูดคุยกับนักวิชาการด้วยการเปิดมุมมองใหม่ๆเกี่ยวกับสถานการณ์การเมืองไทยในช่วงเวลานี้รวมไปถึงข้อเสนอแนะแนวทางในการแก้ไขปัญหาเพื่อที่จะให้การเมืองไทยนั้นกลับมาสงบโดยเร็วด้วยนะคะคืนนี้มาพูดคุยกันในประเด็นจับตาการเมืองไทยนะคะกับแขกรับเชิญของเราค่ะขอต้อนรับนะคะท่านรองศาสตราจารย์ยุทธพรอิสระชัยคณบดีคณะรัฐศาสตร์จากมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชรองศาสตราจารย์ยุทธพรอิสระชัยสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
นะคะซึ่งคุณผู้ชมเองสามารถที่จะมีส่วนร่วมกับรายการด้วยการแสดงความคิดเห็นมายังหมายเลขโทรศัพท์ที่ปรากฏอยู่บนหน้าจอได้นะคะก่อนอื่นที่เราจะไปถามความคิดเห็นของอาจารย์เกี่ยวกับการนำเสนอข้อเสนอแนะในการหาทางออกในฐานะที่อาจารย์นั้นเป็นนักวิชาการแล้วก็มีความคลุกคลีในแวดวงการการเมืองมายาวนานนี่นะคะเอาอาจารย์มองถึงสถานการณ์ทางการเมืองในบ้านเราช่วงเวลานี้เป็นอย่างไรคะ
ครับ ครับคือผมคิดว่าเรื่องของกฎหมายนิรโทษกรรมเนี่ยซึ่งเป็นประเด็นร้อนณสถานการณ์การเมืองวันนี้เนี่ยนะครับ
ค่ะ
เกิดขึ้นก็เพราะว่านิรโทษกรรมในครั้งนี้เนี่ยมีคนที่เกี่ยวข้องและได้รับผลกระทบที่มีความหลากหลายนะไม่ว่าจะเป็นกลุ่มพันธมิตรกลุ่มนปชนะคุณทักษิณคุณสุเทพคุณอภิสิทธิ์หรือแม้ทั้งเจ้าที่รัฐในเหตุการณ์ราชประสงค์อย่างนี้เป็นต้นนะครับคราวนี้พอมีคนที่แตกต่างหลากหลายเนี่ยวันนี้กลายเป็นว่า
ค่ะ
รัฐสภาเนี่ยพยายามที่จะตัดเสื้อ free size ให้กับคนทุกกลุ่มเนี่ยใส่เสื้อแบบเดียวกันหมด
เหมือนกันหมดทุกคน
นะซึ่งตรงนี้มันก็เลยทำให้เกิดปัญหานะครับ
ค่ะ
ถ้าคุณเจพากับคุณผู้ชมลองดูเนี่ยนะครับจะเห็นได้เลยว่าคนแต่ละกลุ่มที่ออกมาเรียกร้องในเรื่องของกฎหมายโทษกรรมที่ต่อต้านกันเนี่ย เป้าหมายของแต่ละกลุ่มนั้นต่างกันอย่างเช่นกลุ่มพันธมิตรเนี่ยเป้าหมายก็คือกลัวว่าเดี๋ยวจะได้รับการนิรโทษให้กับคุณทักษิณกับแกนนำคนเสื้อแดงนะครับในขณะที่กลุ่มนปชเนี่ยไม่ได้ติดใจประเด็นนี้แต่ประเด็นที่ติดใจคือคดีราชประสงค์
ค่ะ ค่ะ ความสูญเสียของญาติพี่น้อง
ความสูญเสียของญาติพี่น้องนะครับในขณะที่แนวร่วมของกลุ่มคนเสื้อเหลืองนะอย่างเช่นกลุ่มนักธุรกิจเพื่อประชาธิปไตยกลุ่มนักวิชาการ
ค่ะ
เพื่อต่อต้านระบอบทักษิณอะไรต่างๆกลุ่มนี้ก็กังวลในเรื่องการนิรโทษให้กับคุณทักษิณแล้วก็มองว่ากระบวนการพิจารณาของสภานั้นไม่เปิดโอกาสให้ประชาชนได้มีส่วนร่วมนะฮะแล้วก็ทำอย่างรวบรัดตัดความ
ค่ะ อืม
ในขณะที่กลุ่มซึ่งเป็นแนวร่วมของคนเสื้อแดง
ค่ะ
อย่างเช่นนิติราษฎร์เนี่ยเขาก็มองว่าเขาก็ไม่ได้ขัดข้องในเรื่องนิรโทษกรรม แต่ขัดข้องในเรื่องของการไม่เป็นไปตามหลักนิติรัฐหลักนิติธรรมนะแล้วก็ไม่ได้ช่วยในกรณีของญาติผู้บาดเจ็บเสียชีวิตอย่างนี้เป็นต้นนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้จะเห็นได้ว่ากลุ่มแต่ละกลุ่มนั้นมีความแตกต่างหลากหลายในเรื่องเป้าหมาย
ค่ะ ค่ะ
เพียงแต่ว่าปลายทางนั้นตรงกันทั้งหมด ก็คือว่าไม่ต้องการกฎหมายนิรโทษกรรมฉบับเหมาเข่งสุดซอยฉบับนี้นี่เอง
อืม ค่ะ
นะเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยแหละครับก็คือสิ่งที่รัฐบาลนั้นเนี่ยควรจะต้องดำเนินการนิรโทษกรรมต่างๆเนี่ยให้มันสอดคล้องและเหมาะสมกับคนแต่ละกลุ่ม ถ้าพูดง่ายๆคือต้องตัดเสื้อในลักษณะที่เป็นการวัดตัวนะไม่ใช่เป็นการตัดเสื้อ free size ซึ่งทำให้เกิดปัญหาแบบทุกวันนี้ถ้าเราย้อนกลับไปดูสาเหตุเนี่ยนะครับมันก็เป็นเพราะว่าเราไม่ได้ทำการนิรโทษกรรมเนี่ยให้เป็นไปตามหลักหรือวิธีการขั้นตอนที่มันเป็นสากลที่เขาใช้กันนะในกระบวนการปรองดองปกติเนี่ยมันต้องเริ่มต้นจากการพูดคุยก่อนนำไปสู่การค้นหาความจริงการปรับทัศนะหรือมิติที่มองในเรื่องความจริงที่ต่างกันนะครับเพราะวันนี้เนี่ยในสังคมเราเนี่ยมี2มุมมองใหญ่ๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามนะครับเรื่องน้ำท่วมเรื่องนิรโทษกรรมเรื่องแก้รัฐธรรมนูญก็จะมองใน2มุมที่แตกต่างเสมอนะซึ่งตรงนั้นก็จะมีเหตุผลของแต่ละฝ่าย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ดังนั้นวันนี้เรายังไม่ผ่านขั้นตอนของการปรับทัศนคติหรือมิติของความจริงให้ตรงกันแล้วนำไปสู่การตกลงกติการ่วมกันแล้วจึงร่างเป็นกฎหมายนิรโทษกรรม
อื
นะจะด้วยเหตุผลอะไรก็แล้วแต่เช่นว่ามีการพูดคุยกันมาหลายเวทีแล้วแต่ก็ยังไม่เป็นมรรคผลเพราะนั้นสภาเขาก็เลยคิดว่าเอาละวันนี้เราไปเริ่มที่ปลายทางดีไหมก็คือเอากฎหมายเนี่ยเป็นตัวนำก่อน
ม ค่ะ
เพราะกฎหมายเป็นตัวนำก่อนโดยที่กติกายังไม่ตกลงร่วมกันใครจะได้นิรโทษกรรมอย่างไรเมื่อไหร่เนี่ยนะครับมันก็เลยเกิดปัญหาแบบเนี้ย
มันก็เลย ค่ะ ในช่วงเวลานี้นะคะ
ครับหรือถ้าจะพูดง่ายๆมันก็อยู่ในภาวะที่เขาเรียกว่าแสวงจุดร่วมสงวนจุดต่างถ้าพูดภาษาชาวบ้านเขาเรียกว่ารัฐบาลโดนจองกฐิน นะครับ
นะคะทีนี้ถ้าเกิดว่าจะมองย้อนไปถึงปัญหาความขัดแย้งทางการเมืองที่มันเกิดขึ้นลุกลามมาถึงช่วงเวลานี้อาจารย์มองว่ามันเกิดจากการทำปฏิวัติรัฐประหารเมื่อ
ครับ
19 กันยายน
ครับ
ปี 2549 มีส่วนสำคัญหรือไม่อย่างไรคะอาจารย์
ก็คงเป็นส่วนหนึ่งนะครับแต่ผมคิดว่าเรื่องทั้งหมดนั้นคงไม่ใช่เฉพาะ 19 กันยายน 2549 เนื่องจากว่าการนิรโทษกรรมเนี่ยในร่างของชั้นกรรมาธิการที่ได้แปรยติเนี่ยนะครับเริ่มต้นตั้งแต่ปี
ค่ะ
2547 นั่นก็คือเรื่องของการชุมนุมของกลุ่มพันธมิตรตั้งแต่เริ่มต้นนะแล้วก็มาสิ้นสุดเอาลงในปี 2556 เพราะนั้นการรัฐประหารอาจจะเป็นส่วนหนึ่งนะครับที่ทำให้กลไกโครงสร้างทางการเมืองกติกาทางการเมืองหลายๆส่วนนั้นมันบิดเบี้ยวไป
ค่ะ
นะก็เลยมีความคิดว่าตรงนี้เนี่ยน่าจะเป็นเรื่องการนิรโทษกรรมแล้วก็มา set zero อะไรต่ออะไรต่างๆนานา
อืม
แต่กระบวนการในการนิรโทษกรรมนั้นเนี่ยมันไม่ใช่เป็นเรื่องของการใช้กฎหมายแต่เพียงอย่างเดียวนะวันนี้เราจึงจะต้องมีวิธีการหรือทางออกต่างๆให้กับการนิรโทษกรรม นะครับในชั้นของสภาผู้แทนราษฎรแน่นอนเป็นข้อยุติไปเรียบร้อยแล้วเพราะว่า
ค่ะ
มีการผ่านวาระ3ก็ต้องไปสู่ในชั้นของวุฒิสภาละ
ต่อไป
ต่อไปครับ
ค่ะนะคะทีนี้ถ้ากลับมายังกลุ่มผู้ชุมนุมในช่วงเวลานี้นะคะอาจารย์มองกลุ่มผู้ชุมนุมที่ออกมาชุมนุมในช่วงเวลานี้อย่างที่อาจารย์เปรียบเลยเหมือนแบบเสื้อหลายไซส์กลุ่มผู้ชุมนุมก็ถึงแม้ว่าปลายทางจะเหมือนกันแต่ว่าความคิดบางทีก็อาจจะมีความแตกต่างกันถึงแม้ว่าปลายทางจะเหมือนกันก็ตามอาจารย์มองดูกลุ่มผู้ชุมนุมช่วงเวลานี้เป็นอย่างไรคะ
ครับ ครับ ครับใช่ครับ ครับ ครับคือกลุ่มผู้ชุมนุมในครั้งนี้เนี่ยนะครับก็มีลักษณะของการเกิดการชุมนุมดาวกระจายอยู่พอสมควร
ค่ะ
ทั้งในเขตกรุงเทพมหานครด้วยแล้วก็ในภูมิภาคต่างๆด้วยนะครับคราวนี้ถ้ามีลักษณะการชุมนุมแบบดาวกระจายแบบนี้แน่นอนแต่ละกลุ่มเขาก็มีทัศนคติความคิดเห็นต่อเรื่องการแก้ปัญหานิรโทษกรรมเนี่ยที่ต่างกันไปนะครับแต่ถ้ากลุ่มเหล่านี้เมื่อไหร่ก็ตามที่เขามีปลายทางที่ตรงกันแล้วสามารถรวมตัวกันได้เนี่ยผมคิดว่าก็เป็นสิ่งที่รัฐบาลนั้นต้องระมัดระวังที่จะกระทบต่อเสถียรภาพรัฐบาลได้นะแต่วันนี้ถึงแม้ว่ากลุ่มเหล่านี้เขาจะไม่ได้รวมตัวกันแต่สิ่งที่รัฐบาลต้องทำก็คือการรับฟังความคิดเห็นของพี่น้องประชาชน
ค่ะ อืม อืมค่ะ ค่ะ ค่ะในกลุ่มนี้
นะครับเพราะอันนี้เนี่ยทุกกลุ่มครับไม่เฉพาะกลุ่มที่ชุมนุมคัดค้านนะครับกลุ่มที่สนับสนุนด้วยกลุ่มที่อาจจะยังไม่ได้มีทัศนคติอะไรด้วยหรือกลุ่มที่ยังไม่ได้เริ่มเกิดขึ้นตอนนี้ก็ต้องฟังเพราะว่าเรื่องของกระบวนการทำงานทางการเมืองทุกวันนี้เนี่ยมันไม่ใช่เฉพาะเรื่องของการเมืองในสภาอย่างเดียว
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ปรากฏการณ์ในการประท้วงเรื่องของกฎหมายโทษกรรมครั้งนี้เนี่ยสะท้อนให้เห็นภาพอยู่2อย่างอันที่หนึ่งก็คือว่าการเรียนรู้ในทางการเมืองของสังคมไทยวันนี้เนี่ยเราก้าวข้ามเรื่องที่จะปล่อยให้ผู้ถืออำนาจรัฐนั้นทำอะไรก็ได้แต่เพียงอย่างเดียวแต่ว่าประชาชนนั้นต้องการที่จะมีส่วนร่วมด้วยนะและโดยเฉพาะอย่างยิ่งวันนี้เนี่ยการสื่อสารข้อมูลข่าวสารต่างๆการติดตามของพี่น้องประชาชนนั้นสามารถที่จะทำได้ง่าย
อืม ค่ะ ค่ะ
ประการที่2วันนี้สังคมไทยเราให้ความสำคัญกับเรื่องของหลักการเหนือตัวบุคคลมากขึ้นนะครับเราดูง่ายๆอย่างเช่นกลุ่มนปชเนี่ยนะครับเขาก็มีความนิยมชมชอบในตัวคุณทักษิณ
ค่ะ
นะแต่วันนี้เนี่ยถ้าอะไรที่มันไม่เป็นไปตามหลักการเขาก็ไม่ได้เห็นด้วยทั้งหมดแม้ว่าอาจจะไม่ได้มีความเห็นถึงขั้นแตกแยกกันแต่ก็อาจจะเห็นไม่ตรงกันนะเพราะฉะนั้นวันนี้ปรากฏการณ์แบบนี้ผมคิดว่าการเมืองต้องฟังพี่น้องประชาชนและเอาความคิดตรงนี้กลับไปปรับไปเปลี่ยนมันยังทันเวลาครับ
อืม ค่ะ ค่ะนะคะถ้าพูดถึงความแตกต่างของกลุ่มผู้ชุมนุมในช่วงเวลานี้
ครับ
นะคะกับกลุ่มผู้ชุมนุมในช่วงครั้งก่อนเมื่อเกิดขึ้น
ครับ
2-3 ปีที่ผ่านมามีความแตกต่างกันยังไงคะอาจารย์
ผมคิดว่ามีความแตกต่างกันนะครับทั้งในแง่ของการชุมนุมด้วยในแง่ของการนิรโทษกรรมด้วยนะครับเอาในแง่ของการชุมนุมก่อนในแง่ของการชุมนุมเนี่ยในอดีตเราเห็นได้ว่าหลายๆเรื่องเนี่ยประเด็นของกลุ่มต่างๆที่เห็นต่างกันเนี่ยส่วนใหญ่เราจะพบได้แต่ครั้งนี้เนี่ยอย่างที่เรียนปลายทางของทุกกลุ่มไม่ว่าจะด้วยเหตุผลอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับก็จะเห็นตรงกันว่าวันนี้เนี่ยเรื่องการนิรโทษกรรมนั้นควรจะต้องค่อยเป็นค่อยไปแล้วก็พูดคุยกันนะครับแล้วก็จึงจะนำไปสู่การนิรโทษกรรมน่าจะเหมาะสมกว่านะหรือถ้าพูดง่ายๆก็คือว่าคัดค้านการนิรโทษกรรมแบบเหมาเข่งนะในขณะที่อีกทางหนึ่งนั้นเนี่ยถ้าเราดูในแง่ของการนิรโทษกรรมเองการนิรโทษกรรมในประเทศไทยนั้นมีมาแล้วประมาณ20กว่าครั้ง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
16 ครั้งเป็นการนิรโทษกรรมให้กับการรัฐประหาร
ค่ะ
4 ครั้งนิรโทษกรรมให้กับเหตุการณ์ทางการเมือง 2 ครั้งนิรโทษกรรมให้กับบุคคลซึ่งต้องคำสั่งของคณะรัฐประหาร เพราะนั้นตรงนี้แหละครับจะเห็นได้เลยว่า 16 ครั้งที่เกิดขึ้นเนี่ยมันไม่ค่อยมีปัญหาอะไร เพราะทุกครั้งเนี่ยพอมีการรัฐประหารเนี่ยคณะรัฐประหารก็จะตั้งสภานิติบัญญัติแห่งชาติขึ้นมา แล้วก็ทำหน้าที่ในการผ่านกฎหมายต่างๆ ที่มีการเสนอโดยรัฐบาลบ้างโดยคณะรัฐประหารต่างๆ แล้วแต่เนี่ยนะครับ
ค่ะ
การเสนอเข้าสู่สภานิติบัญญัติแห่งชาติเนี่ยมันไม่ค่อยมีปัญหา เพราะการนิรโทษกรรมที่ผ่านมาทั้งหมดนั้นเนี่ยมันจะเป็นการนิรโทษกรรมให้กับผู้ที่ทำรัฐประหาร เพื่อไม่ให้โดนข้อหากบฏนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นมุมมองแต่ฝ่ายเดียว หรือมีผู้ที่เกี่ยวข้องเนี่ยอยู่เพียงฝ่าย2ฝ่ายเท่านั้นเองอย่างมากก็คือผู้ทำรัฐประหารกับประชาชน
ค่ะ
แต่การนิรโทษกรรมครั้งนี้อย่างที่เรียนคนที่เกี่ยวข้องนั้นมีมากมายหลากหลายกลุ่มเหลือเกิน
หลายกลุ่มใช่ค่ะ
ครับ เพราะฉะนั้นการที่เราจะตัดเสื้อ free size นะครับเหมือนทุกๆ ครั้งที่ผ่านมาบอกเขียนกฎหมายให้ทุกกลุ่มได้รับการนิรโทษกรรมหมดเลย
มันก็
มันก็อาจจะไม่ใช่ทางแก้ปัญหาที่ถูกต้องสักเท่าไหร่นัก
ค่ะโอ้งั้นในช่วงเวลานี้เนี่ยรัฐบาลเองควรที่จะมีการรับมือกับกลุ่มผู้ชุมนุมอย่างไรคะอาจารย์เพื่อที่จะไม่ให้เกิดความขัดแย้งบานปลายมากยิ่งขึ้นไปกว่านี้
ครับ ครับ ผมคิดว่าวันนี้การทำความเข้าใจเป็นสิ่งสำคัญที่สุดกับพี่น้องที่มาชุมนุมกันไม่ว่าจะเป็นกลุ่มไหนก็ตามนะครับ
ค่ะ
แล้วก็อาจจะเปรียบเทียบได้ว่าเหมือนกับกระบวนการแยกปลาออกจากน้ำนะวันนี้สิ่งที่สังคมได้รับรู้รับทราบจากการสื่อสารทั้งหมดเนี่ยนะครับก็มองว่าคนในสังคมนั้นส่วนใหญ่ไม่เอานิรโทษกรรมแต่ไม่ได้แบ่งแยกอย่างที่ผมเรียนเมื่อสักครู่ว่าภายใต้คนที่ไม่เอานิรโทษกรรมนั้นมันมีความแตกต่างอย่างมีนัยสำคัญอยู่นะแต่ละกลุ่มเขาก็มีเป้าหมายของเขาซึ่งต่างกัน
ค่ะ ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ต้องมีการแยกปลาออกจากน้ำนี่คือยุทธศาสตร์ที่รัฐบาลต้องทำแล้วก็เมื่อมีการแยกแล้วเนี่ยก็ต้องรับฟังความคิดเห็นแต่ละกลุ่มนะแล้วก็เอาตรงนี้มาใช้เป็นลำดับขั้นเป็นขั้นเป็นตอนในแง่ของสังคมของพี่น้องประชาชนเองวันนี้ผมคิดว่าการตั้งสติเป็นเรื่องสำคัญที่สุดนะครับและใช้เหตุใช้ผลเป็นเรื่องสำคัญที่สุดนะแน่นอนละถ้าจะเอาเหตุผลที่กรรมาธิการเขายกอ้างนะครับในชั้นของการแปรยติว่าถ้าจะเอาตามร่างหนึ่งเนี่ยก็เกรงว่าเดี๋ยวจะไปขัดมาตรา30นะซึ่งเป็นเรื่องของความเท่าเทียมกันในทางกฎหมายก็อาจจะทำให้กฎหมายฉบับนี้เนี่ยถูกตีตกเพราะนั้นก็ต้องเขียนให้คุมกว้างนะครับถ้าเราคิดในแง่นี้เป็นตัวตั้ง
ค่ะ
ก็อาจจะถูกต้องในระดับหนึ่งแต่ว่ากระบวนการหรือขั้นตอนในการนิรโทษกรรมนั้นมันต้องค่อยเป็นค่อยไปอย่างเช่นว่าในปีแรกเนี่ยนะครับอาจจะนิรโทษกรรมให้กับกลุ่มประชาชน
ค่ะ อื
นะทุกเสื้อสีที่เขาไม่ได้มีเป็นแกนนำต่างๆนะแต่ว่าอาจจะไปร่วมนะครับต่างๆก็นิรโทษกรรมให้เขาก่อนเพื่อให้เขาพ้นจากการต้องคดีต่างๆไปก่อน
ม
เว้นระยะเอาไว้สัก1ปีในช่วง1ปีอาจจะเปิดโอกาสให้มีการร้องคดีอย่างเช่นการร้องคดีที่ราชประสงค์ถ้าไม่มีการร้องคดีหรือร้องมาแล้วพยานหลักฐานพิสูจน์ต่างๆเรียบร้อยเป็นที่ยุติ
ค่ะ
ค้นหาความจริงได้เรียบร้อยก็นิรโทษกรรมให้กับเรื่องราชประสงค์นะพอพ้นไปปีก็เป็นเรื่องคตส.ถ้าไม่มีการร้องคดีใหม่ก็นิรโทษกรรมคตส.ให้กับคุณทักษิณ
คือ ค่ะ ค่อยเป็นค่อยไป
ค่อยเป็นค่อยไปแล้วในกระบวนการทางเดินของการนิรโทษกรรมตรงนี้แหละครับจะทำให้สังคมนั้นได้เรียนรู้ในเรื่องของประชาธิปไตยด้วยทำให้สังคมเรียนรู้เรื่องการตกลงกติกา และสามารถที่จะค้นหาความจริงไปด้วยกันได้ด้วย
ค่ะแต่ถ้าเกิดว่าทางรัฐบาลเองหรือว่าในส่วนของที่ประชุมสภาผู้แทนราษฎรเองก็ยังคงเดินหน้าในการที่จะผลักดันร่างพระราชบัญญัตินิรโทษกรรมต่อไปอาจารย์วิเคราะห์มองว่าสถานการณ์การเมืองบ้านเรามันจะออกมาในรูปแบบไหนคะ
ครับ ครับ ครับสถานการณ์การเมืองถ้ารัฐบาลหรือแม้กระทั่งสภาผู้แทนราษฎรเสียงข้างมากเนี่ยยังต้องการที่จะผลักดันต่อไปก็มีความน่าเป็นห่วงอยู่เหมือนกันนะครับในแง่ของกลุ่มผู้ชุมนุมซึ่งอาจจะทำให้เกิดการดึงมวลชนต่างๆเนี่ยนะครับหรือถ้าพูดง่ายๆคือการเรียกแขกเนี่ยนะอาจจะทำให้คนที่อยู่กลางๆหรือไม่ได้มีทัศนคติที่ชื่นชมฝ่ายเสื้อสีใดมาก่อนก็ตามเนี่ยแล้วก็มีความรู้สึกว่าเรื่องนี้มันอาจจะไม่เป็นธรรมนะก็อาจจะออกมาร่วมได้นะครับเพราะฉะนั้นผมว่าวันนี้เราตั้งสตินะครับทั้งฝ่ายการเมืองด้วยทั้งพี่น้องประชาชนด้วยแล้วก็ถอยมาดูด้วยหลักของเหตุและผลนะครับว่าคนกลุ่มไหนควรได้รับนิรโทษกรรมอย่างไรหรือไม่หรือคนบางกลุ่มนั้นเดินเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมปกติไปไหมนะครับนิรโทษให้กับประชาชนก่อนหรืออะไรอย่างไรแล้ววางกรอบของระยะเวลาให้มันค่อยเป็นค่อยไปเนี่ยก็เชื่อว่าการนิรโทษกรรมก็จะคลี่คลายจากสภาวะความตึงเครียดอย่างนี้ได้ครับ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะนะคะเอาละค่ะเดี๋ยวช่วงนี้นะคะพักเบรกชมสิ่งที่น่าสนใจกันก่อนสักครู่หนึ่งนะคะแล้วเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาพูดคุยกับแขกรับเชิญของเรากันต่อค่ะ
สนุนรายการโดย ปตท.พลังที่ยั่งยืน เงินฝากคุ้มครองชีวิตแบบออมสินเพิ่มพูน 10/1 ผลตอบแทนสูงลดหย่อนภาษีได้ โทร 1115